อ่ะโอเคเป็นยังไงบ้างบวงสรวงแล้วสำหรับ part สอง
เป็นยังไงบ้างบวงสรวงแล้ว part สองเหรอครับ ดีใจครับเพราะว่าถือว่าเป็นเป็นเปิดฤกษ์อ่า
อ่า
เริ่มเปิดจริงๆแล้วว่าอ่ะเดี๋ยวเราจะมี part สองชัวร์ๆแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผมอากาศดีเนาะวันนี้
ใช่ดีมาก
ไม่มีแดดไม่มีแดด
ไม่มีแดด
เพราะเราอยู่ในร่ม
ครับ
ครับผม
ครับผม
ถือว่าเป็นแฟนแบบมาให้กำลังใจเยอะมาก
เอ่อถามว่าแฟนๆให้กำลังใจเยอะมากรู้สึกไงล่ะครับรู้สึกดีใจครับที่แบบทุกคนยังรอคอยแล้วก็ยังติดตามรอดูเด็กๆสี่ทิศกับอีกหนึ่งเพื่อนหนึ่งทิศด้วย
ทิศไหนเลยครับปัจฉิมเนี่ย
ก็ก็ดีใจครับที่ทุกคนให้การตอบรับอย่างดี แล้วก็ยังเฝ้ารอแล้วก็มาให้กำลังใจน้องๆกันอย่างแบบล้นหลามเลยครับ
อ่าแล้วได้เริ่มบวงสรวงแล้วเริ่มเปิดกล้องแล้วเมื่อไหร่
เริ่มเปิดกล้องเหรอครับเอ่อน่าจะไม่เกินสองเดือนนี้ครับ ช่วงนี้ก็ปั่นบทของคู่ต้นฟ้าไต้ฝุ่นใกล้จบแล้ว แล้วก็เดี๋ยวตอนนี้กำลังจะเวิร์กช็อปด้วยครับผม แล้วก็กำลังใกล้จะเตรียมงาน แล้วก็จะเปิดกล้องเร็วๆนี้ครับ
อ่า part สองเป็นเรื่องสามเรื่องไหนมาก่อนบ้างคะ
เรื่องไหนมาก่อนยกมือหนึ่งสองสามอ่าเรื่องสองยกมือหนึ่งสองสามเรื่องสามหนึ่งสองสามอ่า
เก่งมากเก่งมาก
อนุบาลอยู่น้อย
เช็คชื่อ
ครับผมความรู้สึกน้อง
เอาคู่แรกก่อนเลยไหม
เอาของคู่หนึ่งก่อนเนาะอ่ะพี่ปอนพี่ปอนพี่เอิร์ธเป็นไงบ้างความรู้สึกความรู้สึกเป็นไง
โอ้ยอย่าไปโยนกันอย่างนี้นะ
อ่ะเป็นไง
รู้สึกว่าดีใจครับวันนี้ happy มากได้ถึงฝั่งฝันแล้วนี่มากำลังแบบว่า
ไม่สบายเหรอพี่เอิร์ธ
เออจะสะกิดอยู่ไม่สบายพอดีนิดหน่อยเอออะไรเงี้ยให้มันเป็นกีมิคก็รู้สึกว่ารอดูของสามเรื่องนี้มากแต่ว่าส่วนตัวเป็นแบบ รอดูเรื่องอาทิตย์ดาวตกเป็นพิเศษ
ไปแอบไปแอบ
จริงอยากเห็นโอ๊ตในกล้องว่ามันจะเป็นผู้เป็นคนคือ
อะไรพี่เอิร์ธ
อาจจะกับอย่างอื่นค่ะ มันเป็นส่วนของท่อน
มือและเท้า ได้มือและเท้า
พี่ปอน
แล้วลมแคน
พี่ปอน
ครับก็ก็ตื่นเต้นมากครับเพราะว่าบรรยากาศอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนกับปีที่แล้วที่เรามาบวงสรวงกันเลย มันทำให้แบบนึกถึงวันนั้นๆที่แบบเราเพิ่งเริ่มรู้จักกัน ผมแล้วกันเริ่มรู้จักทุกคนแล้วก็ได้เริ่มทำงานในโปรเจกต์นี้ก็รู้สึกตื่นเต้นครับ แล้วก็รอติดตามว่า ผมจะไปนั่งอ่านหนังสือในซีนไหน
เออ จะอ่านแทนต้นฟ้าหรือเปล่า
อ่านแทนผมหรือเปล่าเนี่ย
อ่าพี่พี่
อ่านะครับผมก็วันนี้เป็นแฟนมาเยอะมากนะครับผมน่ารักมากๆใช่อบอุ่นมากๆ
นี่ชาวซิกโค้ดมาเต็มเลยนะ
ใช่ใช่มีกงมีกิฟต์อะไรเต็มไปหมดนะครับผมแล้วก็เอ่อจริงๆถึง part สองละ
part สอง
ทำให้คิดถึง part แรกมากๆเลย
อืม
นะครับผมจริงๆเอ่อก็อยากให้คนดูตั้งแต่ part แรกไปถึง part สองเลย
เพราะว่าไทม์ไลน์มันเรียง
มันเรียงกันมาเลย part แรก special จนอนแล้วก็ part สอง
ใช่
ใช่ครับผมก็ก็ตื่นเต้นตื่นเต้นรอแล้วอ่ะ
สนุกน่าดูนะครับ
อ่า
คุณจะไปโผล่อะไรยังไงในแบบซีนไหนเอาไหม
บาสขิงเข้าไป
อ่ะก็ถ้าไม่มีผมก็เขาก็จะไม่รักไม่ได้รักกันหรอก
เออ
ผมนี่แหละ ตัวตึงบอกเลยใน part สองอ่ะ
หมายถึงคู่ไหนว่าถ้าไม่มีเราเราก็จะไม่รักกัน
คนนี้คนนี้ เอาก็ต้องรอติดตามนะครับอาจจะทุกคู่เลยหรือเปล่าตรงเนี้ยเออ
อ่ะมาบิวต้นหลิวต้นหลิว
ครับวันนี้ก็รู้สึกดีใจมากๆ เพราะว่าอย่างที่ทุกคนบอกว่ามันเป็นบรรยากาศเหมือนใน part แรกเลยครับแต่ซึ่งอันนี้เป็นบวงสรวงครั้งแรกของผมเพราะว่าใน part แรกผมไม่ได้มาเพราะติดทำงานที่ต่างประเทศครับอันนี้ก็คือได้มาบวงสรวงพร้อมเพื่อนๆสักทีหนึ่งครับแล้วก็ดีใจที่วันนี้ทุกคนมาหากันเยอะมากๆนะครับแล้วก็แบบซีรีส์จบไปสักพักหนึงแล้วแต่ทุกคนก็ยังแบบยังรออยู่นะก็ดีใจมากๆนะครับก็ช่วยรอกันอีกนิดนึงนะครับภายในภายในปลายปีนี้ได้ดูแน่นอนนะครับ
รออยู่นะ
รออยู่นะครับ
รอรอ
พี่นิว
ครับก็ดีใจมากๆเพราะว่าวันนี้คนเยอะมากๆแล้วก็ตื่นเต้นยังตื่นเต้นเหมือนเดิมครับ แล้วก็อ่า part แรกก็ถือว่าเป็นการแบบชิมชิมๆและการ part นี้ก็เต็มตัวแล้วครับ ก็คือแบบได้โชว์ความสามารถของตัวเองเต็มตัวจริง
พร้อมร้องไห้มาพร้อม
ๆมากๆมากๆครับ
ก็คือสามเสร็จนี่เดี๋ยวร้องไห้เลยนะครับ
ร้องโชว์เลย
ไม่ไม่ตอบ
รอดูดีกว่ารอดูดีกว่า
โอเค
ครับ ครับผมก็จริงๆเอ่ออย่างที่ทุกคนบอกกันว่าวันนี้ก็ตื่นเต้นมากๆ แล้วก็เป็นเป็นเหมือนเอ่อวันบวงสรวงครั้งแรกนะตั้งแต่ part หนึ่งก็รู้สึกแบบ เหมือนมัน flashback อะครับคือกลับมาบวงสรวงอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าตอนนี้ก็อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตามีบีเวอร์เพิ่มขึ้นมาอีกคนหนึ่งก็ขอบคุณมากจริงๆที่แบบคอยติดตามพวกเราตั้งแต่ part หนึ่งจนถึงตอนนี้ก็เข้าสู่ part สองแล้วก็อยากจะฝากติดตามจริงๆ
ครับสำหรับโอ๊ตครับโอ๊ตก็มีความสุขมากเลยครับวันนี้ มีความสุขมากจริงๆครับแบบคนมาเยอะมากเทียบกับปีที่แล้วใช่ไหมครับปีกว่ารู้สึกว่าแบบความรู้สึกเหมือนเดิมคือตื่นเต้นแต่ว่าครั้งนี้แบบมีคนที่รักเยอะมากขึ้น เพิ่มขึ้นอะไรเงี้ยรู้สึกยังตกใจอยู่เลยครับตอนที่ออกมาอย่างเงี้ยรู้สึกว่าแบบเออเห็นเห็นการพัฒนาของแบบเรื่องนี้อะไรเงี้ยครับเห็นการเดินทางมาด้วยกันอะไรเงี้ยครับแล้วก็รู้สึกว่าแบบเออ part สองก็แบบเริ่มใกล้ความเป็นจริงแล้วที่แบบทุกคนรอคอยอะไรเงี้ยครับก็อยากฝากทุกๆคนด้วยละกันครับ
อืม
ขึ้นไหมคะได้รับการเลี้ยงดูจากเพื่อน
ก็โตขึ้นเยอะเลยครับ ช่อง เอ บี ซี ละ
โตซะดีเลยค่ะ
ครับ ครับผมก็โตขึ้นเยอะแล้วครับ ก็ฝากด้วยครับ ทุกคนแบบเต็มที่ครับ
พี่พาย
ครับก่อนอื่นก็ขอบคุณแฟนๆทุกท่านนะครับ ที่แบบว่าให้การต้อนรับที่ดีขนาดนี้นะครับ ตั้งแต่ part แรกจน part สองเลยก็ขอบคุณมากจริงๆครับพวกผมก็ทำให้ part สองเนี่ยเป็นไปตามที่ทุกคนหวังแล้วกันว่ามันจะออกมาดีแน่นอนครับผม
ครับผมก็รู้สึกว่าวันนี้แบบเปิดเลิกได้ดีมากชื่นใจมากว่า part สองเราได้ไปต่อแบบว่า จะเริ่มแล้วเป็นทางการใช่แล้วก็รู้สึกดีใจกับพวกเราทุกคนทั้งทั้งสิบคนเลยเนาะ
ที่กลับมารวมตัวกันได้
ใช่แล้วก็เหมือนแบบเพิ่งรู้สึกเหมือนว่าเวลามันเพิ่งผ่านไปปีที่แล้วเองวันนี้กลับมาเจอกันอีกแล้ว แล้วก็เราจะเริ่มเราจะสตาร์ทไปพร้อมกัน
กลับมา
part สอง
ทีนี่ผมเปลี่ยนสีเลยใช่ไหม
ใช่
เปลี่ยนตาเลย
ครับผม
ยังไงคะคู่นี้พูดสองดูเขาอะไรกันยังไงคะ
เขาเขากันเองหรือเปล่า ไม่ได้ฟัง
ได้ยินรับกันอยู่
กดดันยังไงบ้างกดดันมากขึ้นครับเพราะว่าเอาจริงพอขึ้นชื่อว่าสองมันก็มีความแบบว่าเขาจะใช้ว่าอะไรนะคำสาปเหรอครับอาถรรพ์มันมีความอาถรรพ์อะไรเงี้ยก็ถามกดดันไหมกดดันมากๆครับแต่ก็พยายามโฟกัสแล้วก็ทำให้ที่สุดครับ ก็พยายามจัดการทุกอย่างแบบว่าโอเคเราวางความคาดหวังไว้ก่อน เราวางทุกอย่างไว้แล้วก็ work ตามปกติที่เราทำไป สาธุครับผม
สาธุ
แล้วน้องๆแบบมีเตรียมตัวยังไงบ้างสำหรับเราแก๊ง part สอง
สำหรับต้นหลิวก็อ่านนิยายเพิ่มมากขึ้นครับ แล้วก็อ่าช่วงนี้ฝึกเขียนมือซ้ายบ่อยๆ ฝึกเขียนมือซ้ายครับ
เพราะในเรื่องต้องใช้มือซ้าย
ก็มีประมาณนี้
ครับของผมก็เหมือนกันพยายามจะอ่านนิยายมากขึ้นอยากจะอ่านให้จบเลยครับ แล้วก็แล้วก็พยายามตอนนี้พยายามเสพแบบว่าซีรีส์ที่แบบว่ามีความดราม่าอยู่ ใช่เพราะว่าผมไม่เคยเล่นดราม่ามาก่อนเลยอันนี้ก็เป็นครั้งแรกก็เลยแบบต้องแบบศึกษาเพิ่มมากขึ้นครับผมแล้วก็คิดว่าเดี๋ยวน่าจะมีเวิร์กช็อปกันอยู่แล้ว ก็เดี๋ยวเดี๋ยวไปเข้าตัวละครกับหลิวในในเวิร์กช็อปคิดว่าน่าจะดีขึ้นเยอะครับ
บ้ามันไม่ดราม่าขนาดนั้น
จริงเหรอ
พี่นิวฝากการบ้านอะไรเป็นพิเศษ
ยังไม่ได้ฝาก
ร้องไห้ลอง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 จริงๆไม่ดราม่าขนาดนั้นจริงๆเรื่องต้นฟ้าใต้ฝุ่นมันแค่แบบดราม่าแค่ช่วงต้นต้นนิดนิดหน่อยหน่อยๆเองครับหลังๆมันก็จะแบบว่าฟินฟินจิ้นปกติ
อ่า
อ่าเย็นยินเย็นยินฝึกเตะยัง
เอ่อของผมเหรอ
ฝึกกระทืบผี
จริงๆไม่ไม่หรอกครับอันนั้น
เอ้ยกระทืบ
ว่ามันเป็นเรื่องของเอ่อเอ่อการเข้าการเข้าใจเนาะ
อ๋อ
ในการเข้าซีนเนาะ
เป็นตัวของตัวเอง
ก็พยายามเอ่อทำกันบ้านคือก็หลอกครับก็จะบอกว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วก็คงทำกันบ้านเดียวแล้วก็รอนะครับตอนนี้ก็ยังไม่ได้ทำอะไรเลยจริงๆครับยอมรับตรงๆเลยครับ ก็
ไม่บอกไปว่าละครที่เราเพิ่งเล่นมันเพิ่งปิดไป
อ๋อละครใช่ใช่ใช่จริง
ผมพี่เงินมีละคร
ใช่มีมีงานทำอีกงาน
เราจะพูดมาอย่าง
แย่เสียแล้ว
ครับผมก็ตอนนี้ก็รอซีรีส์อย่างเดียวเลยครับ
ครับ
ตัวตึง
ตัวตึงตัวตึง
ตัวตึง
พี่โอ๊ตพี่โอ๊ต
อ๋อครับ นอกจากอ่านนิยายแล้วเพิ่มเติมตอนนี้ครับโอ๊ตก็แบบ research ละกันตอนนี้ research แบบว่าหาหนังดูครับที่แบบ relate กับตัวละคร character ให้ได้มากที่สุดครับแบบหนังครอบครัวเลยครับ แล้วก็หนังที่แบบเกี่ยวกับพวกแบบ supernatural อะไรแบบนี้หน่อยเพราะว่า
แล้ว เรื่องที่กลัวผีอะทำไง
เรื่องที่กลัวผีโอ๊ตก็นี่ไงโอ๊ตก็ดูหนังผีให้เยอะขึ้น แล้วก็แบบนั่งช่วงนี้นั่งสมาธิบ่อยขึ้นด้วยครับ
เฮ้ย
ใช่
เป็นไง
จะได้เข้าถึงผีง่ายขึ้น
ไม่ใช่
ลูกศิษย์
ลูกศิษย์โอ้ว่าพี่เงินครับ พี่เงินอยู่แล้วใช่ไหมครับทุกคนพี่เงินอยู่แล้ว
อ่ะครับครับครับ
ก็ช่วงนี้โอนั่งสมาธิทุกคืนเลยครับ รู้สึกว่าแบบอยากเป็นคนที่มีสมาธิมากขึ้นครับ จะได้จดจ่อกับแบบญาณ connect กับแบบ energy หลาย ๆ อย่างได้ครับ ก็ไม่เอาดีกว่าครับ อาจจะยังอาจจะไปบวชก่อน ครับผมก็ประมาณนี้ครับ
ส่วนพวกผมไทเกอร์เดินหนาวก็ทำการบ้านในตัวละครมากขึ้นแล้วกันครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมเองก็เพิ่งอ่านเล่มแรกจบกำลังจะขึ้นเล่มสองต้องไปเพิ่มก็คือเรื่องการขับมอเตอร์ไซค์ก่อนเลยอย่างแรก เพราะว่าผมจะขับค่อยแข็งมาก และในซีรีส์แบบว่าขับเยอะมากๆจริง ๆ ครับผมบิ๊กไบค์ครับแน่นอนใช่รวมถึงการทะเลาะวิวาทด้วย
ไม่เคยทะเลาะหรอ
เราเป็นเด็กดีเราเป็นเด็กดี
เดี๋ยวเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้ซ้อมกับพี่เงินก่อน
เออ
พี่ผมผมจะตายปะ
น่ารักเลย
พามาเป็นยังไงบ้าง
ผมก็ฝึกจะพยายามหา activity แบบว่ากีฬาเล่นบอลอะไรเงี้ยปกติ
บอลเหรอ
เออปกติมันเล่นบอลไงปกติผมเป็นคนแบบไม่เล่นบอลอยู่แล้วไงก็อยากลองเนี่ยจะชวนเพื่อนๆเนี่ย
เอ้ยไปดิไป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 
หลิวไปเตะบอลด้วยกัน
ไปเว้ยเพื่อนไปเว้ยเพื่อน
เป็นแมวเตะบอลด้วย
ชวนพี่เอิร์ธได้นะพี่เอิร์ธ
เตะบอล
ก๊อฟก๊อฟชวนเตะบอล
ชวนเตะบอล
ไปดิเว้ย
ส่งตัวแทน
ก็นี่มีแปดคนพอดีทีมละสี่สี่
นั่นแหละแบบนั้นแหละเออจะชวนไปเล่นบอลกันคือ คือจริงๆเล่นไม่เป็นก็อยากจะฝึกให้มันแบบเข้ามากขึ้นให้มันเข้าให้มันคล่องขึ้นใช่ครับ
ได้ได้
แล้วก็ background ตัวละครเพิ่มครับผม
ฝั่งเนี้ยดูเริ่มเครียดแต่ฝั่งนู้นเขาแบบดู joy
ลอยตัวแล้ว
ลอยตัวลอยตัว
คือคือตอน part หนึ่งอ่ะ ฝั่งเนี้ยเครียดมาก ฝั่งเนี้ยจะนั่งเล่นกันแต่พอ part สองอ่ะ ฝั่งเนี้ยจะนั่งเล่นละเออเป็นฝั่งนี้ละพี่พี่โบพี่โบผู้จัดการปอนบอกว่าพี่นิวทะเลอ่ะไม่ต้องมีไม่ไม่ไม่ต้องมีซีนเพิ่มให้ซีนก็ได้ไปด้วยไปด้วย
คือกลับเมาได้ก่อนให้ฟังเมาไปคือเมาไปเจอเพื่อนจอยๆเล่นเล่นเมาเมาเป็นหลักแทนเหมือนตอนนั้นที่ชิต้า
สลับกันเมา
รอบนี้เป็น
ใช่
เป็นเรา
ไปทำคอนเทนต์ไปทำอะไรว่าในกอง
อืม
ประมาณนั้น
งั้นฝากแฟนๆรอติดตาม
ไม่ต้อง
อ่าครับผมก็อยากฝากทุกคนติดตาม ForeverYou Part สองด้วยนะครับ ก็ได้ดูภายในปีนี้แน่ๆครับผมช่องทางก็เดี๋ยวจะอัปเดตอีกทีนึงแต่ว่าแพลตฟอร์มคือ WeTV แน่นอนนะครับก็ฝาก WeTV ด้วยนะครับลูกค้าที่น่ารักกับพวกเรามาตั้งแต่ part หนึ่ง
ครับขอบคุณมากครับ
แล้วก็จะบอกว่าเด็กๆทุกคนตั้งใจมากๆเต็มที่มากๆครับ ก็ครับผมไม่ตั้งใจตัดไม้ไว้ครับก็ก็อยากฝากแฟนๆให้แบบคอยสนับสนุนน้องๆทุกคนต่อไม่ว่าจะเป็นเอ่อฝั่งนู้นหรือฝั่งนู้นนะครับไม่ว่าจะเป็นแบบของ part หนึ่งหรือ part สองก็อยากให้ support เด็กๆไปเรื่อยๆครับ
ครับ ไปพี่เงิน
ไปพี่เงิน
พี่เงินเลยครับ
พี่เงินเราซ้อมมาแล้วเราซ้อมมาแล้ว
ให้ทำอะไร
ฝาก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 
ฝากแฟน
เออพี่เงินนี่ซ้อมมาแต่บ้านเลยนะฮะเอาเลย
ครับผมก็จริงๆแล้วนะครับ ก็อยากฝาก
พี่แบงค์ตั้งใจฟัง
แฟนๆทุกๆคนเลยนะครับ ที่คอยสนับสนุนพวกเราตั้งแต่ part หนึ่งจน part สองนะครับ
ก็อย่าก๊อปดิ
อะไรนะ
อย่าก๊อปดิ
อ๋อโอเคโอเคงั้น part part สองจน part หนึ่งงั้นโอเค ก็ฝาก
โลกแล้ว
จริงๆซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยผมพวกผมเนี่ยตั้งใจมากนะครับผมนักแสดงชุดเดิมนะครับผมไม่ว่าจะเป็น part หนึ่งหรือ part สองก็ฝากทุกคนนะครับให้กำลังใจแล้วก็ inter fan นะ inter fan โอ๊ตดีกว่า
ครับผมก็
เปลี่ยนกัน
เราคือจบแล้วเหรอผมก็ไทยไปกัน
inter fan inter fan เลย inter fan เยอะ
อ๋อโอเคครับก็ for the international fans so I would like to take this moment to like thank you you guys for always supporting us as always and we're gonna have like a part two so like keep watch out and like we're so happy to announce for today that we're gonna like do the part two
อ่า
yes thank you so much
อะไรนะขอบคุณสำหรับทุกสิ่งที่ติดตามพวกเรามานะครับ แล้วก็อ่าเดี๋ยวเจอกันที่ประเทศของคุณครับผม
ฝาก
ฝากฝากด้วยนะครับ
สเปโจฮันนอส
ครับผม
มามา
เราถ่ายจะปิดกล้องแล้วสเปโจฮันนอส
สเปซครับสเปซ
สเป
special
special
เป็นไงบ้างบรรยากาศในกอง
ก็เหลืออีกสองคิวนะครับผมตอนนี้
แค่นี้
ครับเหลืออีกสองคิวแล้วก็เห็นเขากันอยู่ไงอ่าก็เหลืออีกสองคิวแล้วก็จะบอกว่าจะเป็นโจฮันนอร์ทเวอร์ชันที่ทุกคนอาจจะไม่เคยเห็นมาก่อน
อ่าเป็นอีกเวอร์ชันหนึ่ง
เป็นอีกเวอร์ชันหนึ่ง
ที่มีที่มีครบทุกรส
มีครบทุกรสใน special เลยเอาเอาง่ายฝาก special ด้วยครับ ลองไปดูครับ
สิ้นเดือนพฤษภา
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ได้เลยสิ้นเดือนพฤษภา
โอเคสิ้นเดือนพฤษภาคม special โจฮันนอร์ท
ในโรงด้วย
ใช่
<laughs>
พี่นิวบอกแล้ว
ใช่ครับใช่ครับ เดี๋ยวจะประกาศ น่าจะประกาศเรื่อง
เร็วๆนี้
หรือรายละเอียดเร็วๆนี้ครับ
อ่า
อะไรแบบ
ครับ
ใช่ครับอะไรที่ไม่เคยเห็นแม็กกี้บาร์ทำเป็นโจฮันนอร์ทก็จะได้เห็น
จริง
ติดตามติดตาม
บอกเลยสุด
เฮ้ยเห็นคิวแรกมีลงอ่างเหรอ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยมันไม่มีก่อน
มีแล้วตกลง
ไม่มีอ่ะ
อ่า
มีแต่ส้วมมันมี
ๆอ่ะเดี๋ยวรอดูว่าจะมีหรือไม่มี
รอดู รอดู
ใช่ใช่รอดู
ว่าจะมีหรือไม่มี
ก็ช่องทางวีวีเหมือนเดิมครับ
ครับ
ฝากด้วยนะครับ
ฝากด้วย
ครับผม
ครับ special สองครับ